สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยสิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงาน10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูข้อความจากคนรักเก่าขอดูพลังงานของไพ่พื้นดวงชะตา10ใบ เป็นไพ่พลังงานของ Celtic Cross นะครับขอดูพลังงานของ10ใบนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ใบแรก เป็นพลังงานของ Nine of Swords เป็นพลังงานการฝ่าฟันความพยายาม เป็นพลังงานของความมุ่งมั่นการฝ่าฟันต่ออุปสรรคในช่วงนี้ของคุณก็ได้ เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เป็นคนที่ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหามาเยอะก็ได้นะเป็นพลังงานความเข้มแข็งในไพ่ใบแรกของคุณนะครับ มีพลังงานของ3ถ้วย Third Party นะ เป็นพลังงานของคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักความสามเศร้า ความรักที่ เขาดึงคนอื่นเข้ามาแทรกในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานของไพ่6ไม้เท้า เป็นไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางแห่งชัยชนะ เส้นทางแห่งความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจ มีพลังงานการที่เราเป็นคนที่ทุ่มเทกับสิ่งที่เราทำเพื่อก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งเส้นทางของเรานะครับ เป็นพลังงานของ Strength ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ เป็นไพ่พลังงานของคนที่ แข็งแกร่งในตัวของตัวเองนะ เป็นพลังงานของคนที่ดูแลใครแล้วปกป้องใครแล้ว คุณเป็นคนที่ดูแลเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่นะครับ มีไพ่พลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของคนที่มีความรู้ความมีความสามารถ หรือมีพลังงานการที่เราอาจที่จะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการที่หาความรู้เพิ่มเติมในช่วงนี้ของคุณก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นในสิ่งที่คุณชอบในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจ กับสิ่งที่คุณชอบอ่ะคุณอาจที่จะมีการที่ทำได้ดีก็ได้นะอาจที่เป็นพลังงานการที่เราหา โอกาสใหม่ๆ หาสิ่งดีๆ การรู้สิ่งรอบๆตัวของเราก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของนักเล่นแร่แปรธาตุ เป็นไพ่ของความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของตัวเองนะ เป็นพลังงานของดาวพุธนะครับ มีไพ่พลังงานของ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ เป็นพลังงานของคนที่อาจที่จะเป็นพลังงานความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทอง เงินเก็บสิ่งมีค่าที่เพิ่มพูนของคุณก็ได้ หรือการที่โฟกัสถึงเรื่องเงินในช่วงนี้ของคุณก็ได้ ที่อยากที่จะมีเงินเก็บมากขึ้น การโฟกัสถึงเรื่อง ความมั่นคงทางด้านการเงินในตัวของตัวเอง ความนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณ หรือมีพลังงานของการที่คุณอาจที่จะเคยทุ่มเทดูแล หรือเอาใจใส่กับคนที่คุณรักก็ได้ ไม่ว่าจะดูแลทุกๆอย่าง เอาใจใส่ทุกๆอย่างนะครับมีไพ่พลังงานของความเติมเต็ม ความเป็นครอบเป็นครัวกับอดีตที่ผ่านมา เราเคยดูแลกัน เราเคยห่วงใยกัน เราเคยทุ่มเทให้แก่กันและกันนะ มีไพ่พลังงานความดื้อความรั้น การเอาแต่ใจก็ได้ หรือมีคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้ หรือมีคนที่ แอบสืบแอบส่องกลับมา อยากทักทายกลับมาก็ได้นะมีไพ่พลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานของอัศวินถือถ้วย เป็นพลังงานของกัลยาณมิตรในความคิดอาจที่จะมีพลังงานในตัวตนของคุณ เป็นคนที่เอาใจใส่ เป็นคนที่ดูแลใครแล้ว เอาใจใส่เต็มที่ดูแลทุกๆอย่างเหมือนเราอาจที่จะเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับเขา เติมเต็มให้กับเขา ดูแลเขาห่วงใยเขา แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการที่เขาดึงความรักความสัมพันธ์เป็นมือที่3กับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของในความคิด อาจที่จะมีพลังงานการที่ พบเจอกัลยาณมิตรในช่วงนี้ก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของ จัสติกนะเป็นพลังงานของไพ่ชาวตุลลัคนาตุลเป็นพลังงานความยุติธรรมยุติธรรมเสมอนะเป็นไพ่พลังงานของการที่เราอาจที่จะจัดระเบียบวางแบบแผนวางแนวคิดใหม่ๆให้กับตัวของตัวเอง คุณเป็นคนที่ชอบจัดระเบียบแนวคิดใหม่ๆ ความฝันใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆในตัวของคุณก็ได้ มีพลังงานการที่เราอาจจะมีการที่เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับด้านกฎหมายก็ได้นะครับ หรือการที่มีพลังงานของคนที่จะกลับเข้ามาสัญญากันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีไพ่พลังงานของใต้สำรับ เป็นไพ่พลังงานของการรอคอย การเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่าง อยู่ก็ได้นะ เป็นพลังงานการเฝ้ารอใครบางคนที่เคยทำให้เราผิดหวัง เคยทำให้เราเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับมีพลังงานของ การสนทนาอย่างจริงใจ การที่มีคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะดูถึงความจริงใจคำพูดคำจาของเขาในตอนที่เขากลับมาพูดคุยกับเราในความรู้สึกของกันและกัน ที่เราจะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจในตัวของเราเองนะครับ ในตัวของคุณกับเขา เป็นพลังงานการที่ยังมีเยื่อใยยังตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกต่างๆกันนะ เป็นพลังงานการอยากกลับมาขอโทษในความรู้สึกของเขาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการตื่นรู้การหลุดพ้น การก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวของเราเอง มีไพ่ของพระจันทร์อยู่ข้างบนเนี่ยอาจที่จะเป็นพลังงานความคิดถึงอดีตที่ผ่านมา ที่ยังลืมใครไม่ได้ ที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ทำไมถึงยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ เพราะเรายังเคยรัก เราเคยเป็นครอบเป็นครัวกัน เราเคยทุ่มเทให้แก่กันและกัน ในวันเวลาที่คุณอาจที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยตัวของเราเองแล้ว มันยังมีความรู้สึกที่ยังเป็นความรู้สึกลึกๆในหัวใจของคุณอยู่ ที่ยังผิดหวังกับความรู้สึกกับใครบางคนอยู่ก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของฮานากัส เป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ในช่วงนี้ของคุณนะอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่เป็นบททดสอบแห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณ เป็นพลังงานการความรู้สึกในตัวของคุณที่แท้จริงในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่ของเซลติคอสไพ่พลังงาน10ใบนะ ข้อความจากคนรักเก่าอาจที่จะมีพลังงานการที่มีคนที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งหนึ่งแอบสืบแอบส่องแอบมองมาตอนนี้คุณโดดเด่นขึ้นคุณมีความสุขขึ้นคุณมีความสดใสขึ้นคุณมีหน้าที่การงานที่เติบโตก็ได้นะเป็นไพ่พลังงานของควีนเหรียญนะเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่เสียดายกับความรู้สึกต่างๆที่เขาทำโอกาสดีๆให้หลุดมือออกไปก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของยังตกอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าอยู่ก็ได้ความเข้มแข็งความชัดเจนในตัวของตัวเองเป็นพลังงานการฝ่าฟันต่ออุปสรรคและปัญหาด้วยตัวของเราเองนะครับขอดูไพ่พลังงานของอดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับขอเป็นพลังงานของ5ถ้วย ถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คือความรู้สึกที่มันเสียใจผิดหวัง อาจที่จะปล่อยกับความรู้สึกที่ลงสายน้ำไปแล้วก็ได้ทุกความทุกข์ความเศร้าความเสียใจทุกคนต้องผ่านเรื่องราวที่มันเสียใจในความรู้สึกมีคนเรามีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ปะปนกันไปนะครับในความรู้สึกต่างๆของเราเราอาจที่จะโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มก็คืออารมณ์และความรู้สึกในตัวของเราเองเป็นไพ่พลังงานของ6เหรียญเป็นพลังงานความพยายามที่คุณพยายามทำเพื่อเขาแต่เขากลับไม่เคยสนใจไม่เคยแคร์ในความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ได้นะที่เป็นพลังงานการที่เราเป็นฝ่ายทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวให้อยู่ฝ่ายเดียวรักอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของเด็กถือเหรียญเป็นพลังงานการที่ มีคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้คนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้การมองหันกลับมาหรือการที่เราน้อยใจกับความรู้สึกกับสิ่งที่เราเดินออกมาแล้วก็ได้ไม่เติมเต็มในหัวใจไม่เติมเต็มซึ่งกันและกันนะที่จะมีพลังงานการที่เรากลับมานิ่งขึ้นเรากลับมาดูแลตัวของตัวเองเรากลับมาวางแบบแผนเรากลับมาวางเป้าหมายให้กับตัวของตัวเองนะครับเป็นไพ่ของไนท์เนี่ยในวันข้างหน้าเราจะไม่รู้เวลาว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแต่เรารู้วันนี้ว่าเราวางแบบแผนอะไรแต่มันจะ เกิดการผิดพลาดหรือเกิดการคาดคะเนในความรู้สึกมันมีอยู่นะที่จะเป็นพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้หัวใจคนก็เปลี่ยนได้คำพูดคนก็เปลี่ยนได้คำสัญญาก็เปลี่ยนได้นะครับมีไพ่พลังงานของกงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาจะหมุนไปเรื่อยๆจะไม่มีวันหมุนย้อนกลับไปนะครับเป็นพลังงานการที่เราอยู่ในปัจจุบัน ดูถึงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของเราซะมากกว่าแล้วก็ได้นะครับกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยเป็นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับคุณก็ได้นะเป็นพลังงานของคิงเหรียญนะที่จะมีพลังงานของไพ่คู่ในตำแหน่งอนาคต ที่จะมีกงล้อแห่งโชคชะตาการเวลานำพาให้คุณได้มาพบเจอกันก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของความคิด การปิดกั้นการมีกำแพงการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในความรู้สึกต่างๆที่เราเคยผิดหวังกับคนคนหนึ่งทุ่มเทให้กับเขาเท่าไหร่ดูแลเขาเท่าไหร่กลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่านะครับมีไพ่พลังงานการที่มีความดื้อหรือมีพลังงานของคนที่เอาใจใจก็ได้นะกับความรู้สึกนะโอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ตัวของคุณนะการถือความรู้สึกถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกต่างๆเนี่ยก็คือความรู้สึกที่ในหัวใจของเราความรู้สึกของเราคนเรามีทั้ง ที่ ความรู้สึกที่รักใครแล้วอ่ะคุณห่วงใยเต็มที่ดูแลเต็มที่นะครับทุ่มเทเต็มที่การ move on ออกมาคนคนนี้ที่เป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้เติมเต็มในความรู้สึกไม่ได้เติมเต็มซึ่งกันและกันก็ได้ไม่เคยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันหรือเป็นคนที่เจ้าชู้เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของการที่เราอาจที่จะเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเองการที่เราเข้มแข็งให้กับความรู้สึก The Magician เนี่ยเป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะมองไปข้างหน้าแล้วก็ได้นะ เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองเป็นพลังงานของคนที่มีการพูดคำจาต่างๆเป็นคนที่มีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของตัวเองนะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะเป็นพลังงานของการรอคอยคุณอาจที่จะไม่รอคอยกับความรู้สึกแล้วเพราะตอนนี้คุณอาจที่จะสดใสขึ้นมีความสุขขึ้นมีความร่าเริงขึ้นการโฟกัสถึงทรัพย์สินเหรียญก็คือสิ่งมีค่าในตัวของคุณนะครับเป็นไพ่พลังงานการที่เราโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวในตัวของตัวเอง King of Swords ราชาแห่งสายลมเป็นพลังงานความชัดเจนในความรู้สึกลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่พัดผ่านไปแล้วในความรู้สึกในตัวของเราก็ได้ความเข้มแข็ง ในตัวของเราเองก็ได้โอกาสมีให้คนไขว่คว้าโอกาสมีให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันนะครับข้อความจากเขาเขาอยากที่จะบอกอะไรในวันเวลาที่เขาทำไม่ดีกับคุณในวันเวลาที่เขาไม่แคร์คุณนะอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่ เขาอาจที่เป็นฝ่ายที่จะต้องรอกับความรู้สึกตอนนี้คุณเข้มแข็งขึ้นคุณมองถึงอนาคตข้างหน้าของคุณคุณมองถึงเป้าหมายต่างๆของคุณก็ได้นะมีพลังงานของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อาจที่จะมีพลังงานของชาวธาตุดินกันพฤษภกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกเป็นพลังงานของคนที่เกิดวันพุธได้เป็นพลังงานของคนที่เกิด เป็นพลังงานของไพ่ชาวตุลลัคนาตุลได้นะครับขอดูพลังงานของปัจจุบันข้อความจากเขาเขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะขอดูพลังงานตัวตนของเขาหน่อยนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ5ถ้วยเขาอาจที่จะอยากที่จะบอกว่า ในวันที่เขาทำให้ความรู้สึกคุณพังตอนนี้เขาอาจที่จะรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจที่การกระทำนี้มันอาจที่จะเป็นฝ่ายเขาที่ไม่ได้เติมเต็มให้กับคุณก็ได้นะเป็นพลังงานของความอยากกลับเข้ามาขอโทษผิดสัญญาที่เคยให้ไว้กับคุณหรือการกลับมาสัญญากันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้มีไพ่พลังงานของความลับการปิดบังการซ่อนเร้น ลึกๆแล้วอาจที่จะมีพลังงานการที่เขามีความทุกข์อยู่ข้างในหัวใจความรู้สึกของเขาที่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกของเขาก็ได้นะมีพลังงานของความอบอุ่นความเติมเต็มเคย คิดถึงวันที่เราเคยร่วมกันคิดถึงวันเวลาที่เราจับมือคิดถึงวันเวลาที่เรามีความสุขมีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของวันเวลาสิ่งต่างๆเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่อยากย้อนวันเวลาให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะแต่วันเวลามันจะย้อนกลับไปไม่ได้นะครับมีไพ่พลังงานของการที่เขามีไพ่พลังงานการที่มองถึงอนาคตเป้าหมายแห่งชีวิตของเขาก็ได้นะมีไพ่พลังงานของ3ถ้วย Third Party นะครับหรือเขาตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ไม่ได้ชัดเจนหรือคนใหม่ของเขาอาจที่จะในความรักในความสัมพันธ์อาจที่จะไม่ได้ชัดเจนซึ่งกันและกันก็ได้นะเป็นไพ่ผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำไม่มีใครแก้กรรมให้กับเราได้นะครับเราต้องแก้ที่ตัวของเราเองหรือมีพลังงานการที่คนคนหนึ่งจะได้รับผลวิบากกรรมที่เขาทำไว้กับคุณเป็นกรรมก็คือสิ่งต่างๆที่เขาเคยเจ้าชู้สิ่งต่างๆที่เขาเคยไม่ได้เติมเต็มสิ่งต่างๆที่เขาเคยดึงมือที่3เข้ามาเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่จะต้องทุกข์กับความรู้สึก ที่เขาทำไว้กับคุณนะอาจที่จะโดนกับความรู้สึกความนิ่งความเงียบความกดดันในความรู้สึกในตัวของเขาความทุ่มเทความตั้งใจ เป็นไพ่พลังงานของ Knight of Wands นะครับเป็นพลังงานความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวการปิดกั้นการบล็อกกันไปมีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานของการที่ เขาอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่เข้ามาคราวนี้คุณจะดูถึงความเสมอต้นเสมอปลายความทุ่มเทจะไม่มีความว่า ผิดสัญญาต่อกันนะอาจที่เป็นพลังงานของคุณจะดูถึงความยุติธรรมและความเท่าเทียมชั่งใจในความรู้สึกต่างๆในคำพูดที่เขาจะกลับเข้ามาพูดกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นพลังงานการที่เขาเดินหน้าเข้ามา เพื่อขอปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเหมือนมีพลังงานการมีกำแพงในความรู้สึกของคุณอยู่ก็ได้นะที่จะกลัวกับความรู้สึกตอนเนี้ยว่าเขาจะเอายังไงว่าเขาจะกลับมาแล้วเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือจะกลับมาเพื่อแก้ไขปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันเพื่อที่จะเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมเพื่อวันเวลาที่เป็นกันและกันเหมือนเดิมก็ได้นะกับสิ่งที่ตอนเนี้ยเขาอาจที่จะคิดถึงวันเวลาที่เขาเจอคุณเหมือนคู่คนที่เคยพบกันครั้งแรกในหัวใจของเขาในความรู้สึกของเขาอ่ะเขาพลาดโอกาสที่ดีที่สุดไปในความรู้สึกของเขาก็ได้นะเป็นพลังงานของการที่ ที่จะเป็นพลังงานของการหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณก็ได้หรือการหลุดพ้น แล้วของคุณก็ได้นะที่จะเป็นพลังงานของการที่มีพลังงานของบุพเพนำพาการเวลาพบเจอคู่คนที่คุ้นเคยพบเจอคู่สัญญา ในช่วงนี้ก็ได้นะครับที่จะมีพลังงานของคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้ก็ได้นะเป็นพลังงานของคนที่จะมองถึงสถานการณ์ต่างๆที่ มีคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับขอดูพลังงานของแนวโน้มความสัมพันธ์ ของคุณหน่อยนะ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ เป็นไพ่พลังงานของ King of Swords นะที่จะมีพลังงานของการที่ เราที่จะ ไม่ให้โอกาสเขาหรือเปล่าเขากลัวคุณไม่ให้โอกาสกับเขาเพราะกับสิ่งที่เขาทำผิดทำพลาดไปที่จะทำผิดแล้วหลายครั้งก็ได้นะ ในวันนี้เขาจะที่จะเป็นฝ่ายที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อ หลงผิดไปก็ได้นะเป็นไพ่ของ The Devil เนี่ย เป็นความลุ่มหลงความพันธนาการ กับความรู้สึกของเขาความรักความโลภความโกรธความหลงก็ได้นะครับ หรือตอนนี้เขาถูกพลังงานของ Devil กำลังทำให้เขาสับสนในความรู้สึกต่างๆในตัวตนของเขาอยู่ก็ได้หรือการที่เขารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองก็ได้นะครับในความรักที่ดึงมือที่3เข้ามา The Temperance การปรับเปลี่ยนการยังมีเยื่อใยการยังมีสายใยแห่งความผูกพันสายใยซึ่งกันและกันก็ได้นะเป็นพลังงานของ Devil อาจที่จะเป็นพลังงานการที่ยังตัดกันไม่ขาดเพราะว่ามีลูกด้วยกันแล้วหรือมีทรัพย์สินหรือมีสิ่งต่างๆร่วมกันนะครับมีไพ่พลังงานของการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงหรือมีพลังงานของต่างฝ่ายต่างที่บล็อกกันไปต่างฝ่ายต่างปิดกั้นกันไปก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกๆอย่าง นะวันเวลาสิ่งต่างๆเนี่ยวันเวลามันเร็วนะครับอาจที่จะต้องมีการที่เรา ต้องรีบทำในสิ่งที่เราอยากที่จะทำนะเป็นพลังงานของความฝันความหวังสิ่งต่างๆคุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานของ Knight of Pentacles นะเป็นพลังงานของอัศวินถือเหรียญนะครับเป็นไพ่ของการที่เรากลับมานิ่งดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งหรือมีพลังงานการที่มีคนที่มองดูถึงสถานการณ์ว่าเขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณยังไงมันเหมือนมีกำแพงบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขากลับมาไม่ได้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานความสดใสความร่าเริงความสุขที่อยู่กับตัวเองความเป็นอิสระในความรู้สึกของคุณนะครับความทุ่มเทความพยายามมีไพ่พลังงานของ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าเป็นพลังงานความมีเซนส์ความมีลางสังหรณ์สัมผัสพิเศษ ความรู้สึกของคุณนะเซนส์ของคุณนะในความรู้สึกต่างๆของคุณนะอาจที่จะคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำแต่บางสิ่งบางอย่างคุณอาจที่จะ เลือกที่จะไม่พูดก็ได้นะหรือเลือกที่จะปิดไว้ในหัวใจของคุณก็ได้นะในความรู้สึกของคุณนะครับมีไพ่พลังงานของการวนกลับการหวนคืนในความรู้สึกต่างๆในตัวของเราเองนะครับเป็นไพ่พลังงานของราชินีถือเหรียญเป็นไพ่ของการติดต่อการสื่อสารการพูดการพูดคุยการเริ่มต้นใหม่กันและกันอีกครั้งหนึ่งอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ที่ศูนย์ได้เสมอเป็นพลังงานการปิดกั้นกันไปการบล็อกการมีกำแพงการติดต่อการสื่อสารกับสิ่งที่ผ่านมานะอาจที่จะเป็นพลังงานการที่มีคนที่ยังลังเลในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง หรือการกลับเข้ามาคราวนี้เป็นพลังงานการที่วนกลับหวนคืน กลับเข้ามา ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเป็นพลังงานการวนกลับการหวนคืนขอปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกัน คุณจะดูถึงความทุ่มเทและความเอาใจใส่ของเขาก็ได้นะ ขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ มีพลังงานของไพ่5เหรียญเป็นพลังงานของความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาวความอ้างว้าง ในวันเวลาที่เราเจ็บในวันเวลาที่เราเสียใจกลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันเก็บกลับมาเห็นคุณเห็นค่าซึ่งกันและกัน ในวันเวลาที่เรานิ่งในวันเวลาที่เราหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งในสิ่งที่เราไม่ไขว่คว้ากับใครสักคนหนึ่งแล้ว ในวันเวลาที่เราก้าวไปข้างหน้าแล้วอะจะมีคนที่ อาจที่จะเป็นฝ่ายเขาที่ร้อนรนกับความรู้สึกในวันเวลาที่ไม่มีคุณ ที่คอยให้คำปรึกษาเขาที่คอยห่วงใยเขาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ Judgment การกระทำกรรมและการกระทำต่างๆ ผลวิบากกรรมต่างๆ ที่เขาทำไว้กับคุณอาจที่จะเป็นพลังงานการที่ได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณนะครับ เป็นไพ่ของ The Hermit การกลับมาคิดการกลับมาทบทวน หรือการที่เราไปเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ7ดาบนะอาจที่จะเป็นพลังงานคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวง การทำอะไรลับหลัง เขาอาจที่จะโดนพลังงานของ7ดาบการหลอกลวง เรื่องการเงินทรัพย์สินต่างๆของเขาอยู่นะ มีพลังงานของคิงถือถ้วยนะครับ เป็นพลังงานของคนที่เป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้หรือการที่อยากกลับเข้ามาถือความรู้สึกของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีไพ่พลังงานของการเดินจากการจากลาในความรู้สึกดิหายพิเทศความรัก การปิดบังการซ่อนเร้น การตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาก็ได้นะมีไพ่พลังงานของ9เหรียญคุณอาจที่จะมาอยู่ในมุมของคุณอยู่ใน safe zone ของคุณ คุณอาจที่จะอยู่ในแบบของคุณก็ได้ การปกป้องตัวของคุณเอง มีพลังงานการที่เรามองถึงตัวของตัวเอง ซะมากกว่าแล้วก็ได้นะครับ คุณเป็นคนที่ห่วงใยใครแล้วดูแลใครแล้ว คุณปกป้องเต็มที่ดูแลเต็มที่เป็นพลังงานของไพ่ The Emperor เป็นเหมือนพ่อดูแลลูกเหมือนคนที่ห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับ ช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานของผู้ใหญ่ เข้ามานะอาจที่จะเป็นพลังงานของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟก็ได้นะ มีไพ่พลังงานการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ The Temperance นะ มีไพ่ของไนท์ถือดาบ1ดาบความลับไม่มีในโลกนะครับ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้า โอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณก็มีนะอาจที่จะเป็นพลังงานของการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่ มีพลังงานของพรหมลิขิต บุพเพนำพา พบเจอคู่คนที่คุ้นเคย พบเจอคู่คนที่เข้ามาปกป้อง กันและกันก็ได้นะที่จะเป็นพลังงานความดูแลห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ID ไลน์หมอโต๊ดก็ทิ้งไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วนะครับ สวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ